สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดณวัฒน์ประกาศเตือนหนุ่มกรรชัยหลังออกหน้าแทนตุ๊กกี้ชิงร้อยซึ่งล่าสุดณวัฒน์ อิสรไกรศีลประกาศเตือนหนุ่มกรรชัยหลังออกหน้าแทนดาราตลกชื่อดังหลอกไปทำงานจนติดเชื้อโควิดโดยเมื่อวานนี้ณวัฒน์ได้แถลงข่าวผ่านไลฟ์สดและมีช่วงหนึ่งได้กล่าวว่าคุณกรรชัยคุณดูอยู่ไหมคุณดูอยู่หรือเปล่าเวลาคุณเล่าข่าวใส่ไข่เมื่อวานอะเล่าเนื้อเนื้อหน่อยอย่าหลงเหรงว่าผมรู้มาอย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกคุณให้นะครับคุณกรรชัยในวงการผมเหลือไม่กี่คนแล้วนะตอนนี้คุณกรรชัยผมขอเตือนคุณบางทีที่คุณโทรไปหาเขาอะมันคือนักแสดงมันเหมือนกับที่ผมเจอได้ใจแต่ไม่เคยให้อะไรกลับมาคุณอย่าคิดว่าคุณได้ข้อมูลที่เจ๋งที่สุดผมบอกเลยว่าวงการบันเทิงดับแล้วคุณกรรชัยอยู่ไหมโชว์ตัวหน่อยสิกล้าโชว์หน่อยสิผมมันลำบากขนาดไหนที่ผมต้องวิ่งมาหาคุณที่รายการโหนกระแสอะไปซื้อโฆษณาก็ลำบากเหลือเกินอะไรก็พูดไม่ได้กสทช.ไม่ให้พูดที่ผมวิ่งไปหาคุณวิ่งไปหาคุณให้เงินตั้งหลายแสนนั่งรอคุณแล้วกว่าจะได้ทอล์กสามนาทีอันนั้นก็ไม่พูดอันนี้ก็ไม่พูดทำไมเหรอสินค้าของแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งสามารถพูดได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อสู้กับสิ่งที่เราเป็นขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ